วันนี้ฉันอสมประทุม มีรำในช่วงค่ำคืนนี้ฉันเป็นตัวแทนของหมู่หนึ่ง ซึ่งในการรำจะต้องให้ก้าวมวย ฉันจะไปร้านก็คิวยาวเสียเหลือเกิน ฉันก็เลยก้าวเอง แล้วบอกไว้เลยทรงนี้ทรงหากินของฉันทำไปทีไรมีแต่เพื่อนชม เฮ้ยทำไมสวยทำไมตึงทำไมแน่น กิฟไม่ต้องนะเธอที่เหลือคือผมมันต้องยาวพอ ให้เรามัดเป็นหางม้าแบบนี้ มัดให้แน่น มัดให้ตึง ถึงมันจะรู้สึกเจ็บอยู่บ้างเราก็ต้องทนเพื่อความสวย อย่างน้อยๆผมตึง แต่หน้าเหี่ยวก็ไม่เป็นไร แล้วช่วงดึงผมไปเนี่ยตามันจะชี้ขึ้น ดึงให้แบบว่าหางตามันชี้ เอาได้เป็นสาวอีกหน่อยนึงจะเสร็จแล้วก็จับฉีกเป็นสองช่อแบบนี้ แล้วก็ผูกเลยนี่นี่นี่ผูกฟ้าบเข้าไปแล้วดึง ผูกแล้วดึง แล้วก็ถ้าใครยาวเยอะก็ผูกอีกทีแล้วดึง แล้วก็ใช้หายางมาจับรวบป๊าบหายางมามัดทรงนี้แน่นมากแก ฉันทำทีอยู่ไปสามวันเจ็ดวัน ไปไหนแมลงวันตามเต็ม